ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Inspire on Stage by TikTok for Business
Inspire on Stage by TikTok for Business
วิวน้อยวิวเยอะช่างมันทำเอาไว้ก่อนทำหน้าบ้านของเราไว้ให้ดี
ขายตัวเราก่อนก่อนที่จะขายของที่เราจะขาย
บน TikTok ไม่ได้จำเป็นต้องตลกอย่างเดียว แต่ว่ามันควรจะเพลิดเพลินหรือน่าดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอกจนกว่าเราจะลองลงมือทำ
เหตุผลที่วันนี้หลาย ๆ คนทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราไม่ได้ทำมันอย่างเป็นมืออาชีพ
ถ้าแอมเองย่อท้อจากวันแรกที่แอมไลฟ์สดขายได้พันกว่าบาท วันนี้ก็ไม่เกิด
บิลเกตได้กล่าวไว้ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ว่า Content is the king สำหรับแต่งไม่ใช่ค่ะ Real Content ต่างหาก is the king บิลเกตไม่ได้เอาข่าวค่ะ บิลบิลแต่งค่ะ